สวัสดีครับพี่น้องอีเผาไปใส่เสียเอามาต้มปน ตะโดยเฮ็ดหยัง
ผลไม้
ผลผลไม้โอ้ ปาดผลไม้ลาวแหม่
ผลไม้ลาวแล้ว
ผลไม้ตะโดยแหม่ บักฮุง
นี่แต่แนวกินเลยข้างบ้าน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาไปส้มเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวอย่าเข้าไปด้วยสิอย่าขวางเปียก
บัด บัดได้แถ่แล้วบัดบัดได้แถ่แล้วมีสวนขั้วอักอยู่นี่เอง โอ้ยเบิ่งหดน้ำส่องจังสิ ไหมีอะไรมั่ง มาทำทำทำ บักฮู เต้ดนๆแล้วบ่ทันได้กินหน่วย
สงกรานต์พี่น้องเนี่ย
นะ
มาเด้อผู้ใดอยากมามีบ่ฮงตั้มไปกินอยู่ไกลๆงาน
<laughs> อุ้ยขี้หมูจะใส่หลายเด้อมันเข้มอีพอ
ไหน
นั่นแหละ
กี่โมงนะ
เบิ่งเอากล้องเห็นแต่ว่ามีขี้หมูหลาย กล้องเก่งเพ่งอยู่โอ้ขนาดสัมพ่อมื้อวาน
น้อง อืมสมองว่านขาด
เอิ้นกินข้าวกับก้อยแล้วบ่กิน
ไปกินนี้
แล้วดาดอันนี้เสียงดาดตาบตาบตาบอยู่
ตับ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 
<laughs> มันแตกแล้วดาดน้ำมัน
พระขนาดนี่ยังมันมันอันนี้แต่ว่า
มันแตกมันถึงน้ำมันห่อนๆเด้ บักฮุงยังจังหลายเอาแถอีโทษกินติ
ว่า ว่าบ่ต้นกินแต่บาง
อีกินแต่สมก็โอดพอดี เออ โอ้ย ผักหีจีใบมะเขือบักแข้ง
บ่ฮู้
มะเขือได้เนาะนี่ มะเขือที่ห้อยมานั่นแล้ว
อืมก็ที่ว่านขาดมานั่น
<laughs>
ขาดมาแต่ไกลนั่นแหละ
อืม นี่ต้นออมเสียบคือบ่ออมแน่อีพอ
ออมเสีย ออมเสีย
อืม ไม่หยัง
เอากะละมังมาเนี่ยเอาผักอีหุ่มไว้วางไว้นั่นน่ะ
อืม
แล้วใส่ป้า
วิสีใส่บักแตงกว่าปลาใสคือหลายอะแท้
กะละมังมา ใส่กัวป้าสวน
นะ
อืม
เอา เฮ็ดหยังกินนี่
นี่ป้านี่แหละ
ไปหวานป้ามานะ
อ้าสาหนึ่งทีมันจะมีตัวงามมาอืม
สะพ่อดอกหมู่ข่อยไปหวานจังบ่ได้ไปลอยสอบไปลอยจังสีเอง
มัน
จังไดจังเจ้าบ่ขออนุญาตก่อน
มันอันนี้มันหุงมันต่างมือด้วยจะได้บุคือ
นะ
อืม
ได้มาจากโตมือนี้เอามาจากโต
เอามาสามตัวหน่อยๆ
สามโตหน่อยๆรุ่นเล่าข้าวเดียวเลยนะ
ดูนะเขาเดียว
โอ้ยเจ้าสิเฮ็ดเมนู
เมนูต้มใส่ผักอีหุ่ม
ต้มใส่หม้อ
อืม
โอ้กินน้ำแหน่เด้อกะซั่นนะ
บ่ยาก
บ่ยากเดี๋ยวข่อยสิปนทางผุ่นเจ้าแกงทางผีพอดีเลยไปกินน้ำกัน โอ้ยเห็นแต่หลังลายๆ
บ่ได้ซักเสือเลย
แต่โดยเขาว่าคนคนมีบองนี้นี่เขาว่ามีภาระหลาย
นะ
เออ มีมีขี้แมงวันบ่นี้มีภาระหลาย
นะ
อืม
ว่าคนมันมั้ง
เออ
ถามตัวด้วยก็น่ะรถมากินข้าวแลงนำบ่
กินข้าวแรงอะเรากินอยู่แล้วแหละน้ำอยู่แล้วแหละ หากแต่คันทาเหล้าได้ก็ต้องทาเหล้าคือเก่าหั่นแหละ
อืม ถ้ากระเดิกนั่นมัน
บ่ดึกดอกบ่ฮอดสามทุ่มดอก
ว่ามันเพื่อที่คนทำไมกินแล้ว
นี่แหละบ้านๆค่ะพี่น้อง คั่วป่าก็คั่วจังซี่แหละ
สีนี้ที่ขั้วจะได้
เขาบ่ใส่กระสอนนะ
สอนล่างไปแล้วเราเอามามันเปื้อน
<laughs> ขี้ขานล้าง
นี่ข้างล่างไว้เถื่อมันแล้ว
แต่พอหลานสาวเรามาหลานสาวเรามาอยู่มาเอาเอาถ้วยก็กระสอนมาใส่หลายกูขี้ขานล้างแล้ว ใส่ยางใส่สามสี่ใบก็หมอหน่อย เอาไผ่ตูไทยบ่ให้เก็บมาแต่สวนข่อยให้
เออเอามา
โอเค พามพามพามมาแล้วหลังจากที่สาวเจย
ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
เอ่อไปสัมผัสตาโดยมาไปเบิ่งสวนผักตาโดยแล้วก็สาวเจยก็ไปโหดผักมาเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูของเฮาบัดนี้
อืม
เลี่ยแลบๆอีหยังอีกล่ะ
ฮะ
ให้มาแกะปลาทู เมนูหยังอ้าย
อ๋อมื้อนี้ป่นเห็ดครับ
ป่นเฮ็ดหยังป่นเฮ็ดโพน
ป่น ป่นป่นเห็ดฟางครับผม
อันนี้ปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้วครับ
ป่นเฮ็ดเพื่อง
นี่ผมก็มาเฮ็ดจั่งซี้ให้มัน
กินข้าวแลงห่วมกัน
ให้มันตำง่ายๆพี่น้อง
อืมอืมอืม ตอนนี้ก็คั่วบักพริก
เขาว่าเกิดเสือออกเขาว่า
อืมตำมืดๆนี่แหละพี่น้อง บ่ได้จ่ายค่าไผ่ เพิ่มแสงแล้ว ตำ
ตำตำตำ
ตำป่นเห็ดฟาง
เสียบด้วย
อืมปลาทูลงไป
หางป่าเอาบอ
บ่อุ้ยมือ
อุ้ย ใส่อันนี้เนาะแมงดาเนาะ
อืม
เออนี่
ปลาทูเค็มสับ สับแล้วเอาไปเวฟ
อืม
โอ้ยน้ำเห็ดฟางเห็ดฟางลงไป
หวานลง เห็นบ่
มาพ่อพ่อ
เห็นแล้วดิ
ปรุงรส อืม อืมปีนโคกมับๆเลย
ก็ปีนสิว่าบ่ได้ก็สอนมา
อืม
ปิดเออ
เปลือก แล้วแล้วพี่น้องฮึคือเห็นแต่ไข่ นี่ อันนี้ออมกบใส่ดอกบักอื้อ นี่ป่นเห็ดแล้วล่ะ อันนี้แกงป่าหน้าตะดุยเราไปหลากหวานมา อันนี้ ทอดปลาฝีมือยายจะไม่กล้าทำปลาแดดเดียว
มื้อนี้ก็ไปวานป้าสิ
อุ่น
อืม
หน่วยนี่กรอบ
นี่ นี่บักทั่วบักทั่วแหล่เก็บมาแต่สวน
นี่
ผักเก็บมาแต่สวนเบิดเลย เมียน
หวานอยู่
อืม ปาดงามเนาะมามาพร้อมแล้วอุ้ยหน้าใสจริงๆสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออปาด
สวัสดีครับ
ถอยมาใหม่เด้อค่ะพี่น้องสิผ้าก็มันๆกว่าเก่า <laughs> ถอยแต่เสือเฮ็ดเวียก
ทางทางใกล้สิ
เสือตัวนี้ใส่นอนเว้นดีๆเด่น
ทางใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้อง
เออ โอ้ย
ใกล้ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเอาสีขึ้นดวงอาทิตย์นี่
เดี๋ยวดู เมียน
ตื่มกว่าเก่าละอย่างอยู่แต่ว่ามันหาหากันเห็นดีพี่น้องอยู่ไกล
เมียนบ่
แต่สิฮอดสงกรานต์
เมียน
อ้าวด้านหน้า
กระดอกกันนั่นว่าดอกจ้าน
อ่าสีดอกจานเมียนเมียนเนาะ
เออสีดอกจานนี่
เออเนาะ
ดอกจ้านว่านี่
แมนเออ
ตาทองเมียนอยู่
ดอกจานกับสีประจำของจังหวัดสุรินทร์เลยนี่สีส้ม
เออเออ
เมียน
ดอกจาน
สีประจำวันเกิดสาวเจยนำวันพฤหัสสีส้มแม่นบ่ อืมมามากินข้าวบัดนี้
สีชมพู
วันอังคารตัวสีชมพูอุ้ย
บ้า
มากินกินลุยลุย
วันพุธก็ยังสีได้สีแดง
หัวเขาให้ ไปไม่ใช่ตาเขาให้พันละผัวอยู่
มา
อืม
อ่ากินข้าวได้พี่น้องมาที่นี่
อ่ะ นี่ ต้องมันกว่าเก่า ค่ะ
บักทั่ววิกกว่าปูกับบ้านหวาน
หวานแล้วแต่ต้องแซ่บคือหยังนี่
นะ บักทั่ว อืม
อ่ะ
หนาวนะนี่พักกันหนาวนะ
โอ้ หนาวตัวต้องใส่หลายปานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเพิ่มความขาวให้ทีมงานก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมาได้เพิ่มความขาวให้กับทีมงานแล้วเห็นหน้าตาทองแล้วเนาะค่ะเนาะว่า
เออ เอาดี
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
เป็นหยัง เป็นหยังจังบ่เห็นหน้าตาทองตาทองเราตอนนี้ช่วงนี้เราเป็นจับกังอยู่เฮ็ดเฮือนพี่สาว เทพื้นแล้วก็ฉาบ
มือน
ขอลาก่อนด้วยครับสักสองสามหมื่น
มื่น
มือนมือน
<laughs> ก็ลาก่อนนะครับ
มือนก็ไล่อีก
เออมื่นก็ลาอีก
อืม
แล้วทำงานนะ แหละ
เราเป็นโกแมน
เราเป็นโฟร์แมนติ
อืม
บ่บ่มัน
หยาดีเนาะเปลือกมันนะ
เออ
นั่นน่ะ
มันหยาบ
บอมันหยาบ
เปลือกมัน
เปลือกมันหยาบมันกรอบนี่
เราว่า เสียเคิร์ฟเราว่าคันกูบ่เป็นมวยนะบ่แล้วหรอกเมื่อที่สองพุ่นนะ
ว่า
กูเป็นมวยซื่อๆนี่พุ่นนะ คุณคุย
พี่บักถั่วเห็นบ่หน่วยยาวบ่ถั่วแล่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ้
โอ ย
นี่
ยาวบ่ตะโดยนี่
นี่ตัวมันอ่อน
อืม ใส่มันอ่อนอยู่ เนาะ
ใส่มันอ่อนแล้วเนาะยังว่าเปลือกมันหยาบ
อืม อืม สีสดงดงามไปหมดเลย
ปีนี้เขาปลาอื่นหากันง่าย
อ้าว อุ้ยอื่นหาแนมหา
หากันง่าย
โอ้ อุ้ย
งามงาม
งามบ่พี่น้องสีนี่
งามบ่มาเด้อพี่น้องมากินข้าวมาเด้อ
ต้องทายข้างหลัง
คนหยัง
งามคุณยายเนาะ
ความไปเลย
ออมกบนี่กินปนดีกว่า
เอากบ
อืม ออมกบเพิ่นเฮ็ดบ่ค่อยอันนี้ปานใด
นี่ทอด นี่ทอดปลา
เครื่องบ่ถึง
ออมมัน
บักเขือแนวนี้มันก็เจียวแสบเลย
แจ่วแซ่บ
อ่ามันหยาบเปลือกมันยังว่า
เวลาคันต้มมันมันนุ่มในตะตะโดยมันเหนียวนุ่ม
ว่ามันเป็นบักเขือแบบนี้
เอ้าแจ่วเอาบักถั่วหวานหวาน
หวานดีได้อเหรอ
อ้อมกบเลยค่ะ
ออมนั่งก็กินได้อยู่
เอาบักแข้งสดหมดแล้วนะ
เบิดแล้ว
อืมบกเกี่ยวอะไรน่ะ
อืม นี่เด้อยู่ข้างหลัง หันไปเด็ดเอาถั่ว มามามาพี่น้อง
ยันดอกมันหล่น
เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม กรอบกรอบกรอบ
อืมแซ่บแซ่บ
เด็ดเอาเลยพี่น้อง
หาหยัง
อืม
น้ำมะเขือ
อืม
หาของหยาบ
นี่ ผักสดๆจากต้นครับเด็ดกิน กินเข้าไปเด็ดกินน้ำต้นเลยนี่นะพี่น้องสดๆเลย
น่ะ
กินยางยัง
เปรี้ยว
เอ้ย
อืม
ยายกินมาแต่เกิดดูเฮือน
อืม
ยายอย่าหลง
อืม อืม
ขอบคุณครับ
ทีมงานไม่ได้กินยาด้วยพี่น้อง ทีมงานกระจอก
ผู้ใดมักปลาก่อน
ได้
แซ่บอยู่ดอก
ก็ยังได้เลยนะ เรื่องตัวไหน
อืมได้แหละ
อืม งามได้ล่ะ
มาครับมามาพี่น้อง
น่ะตัวป้ากระโดด
เออ
ที่เราน่ะ
สีสดงดงาม เนาะ ตำรวจไปหลักบ้านป้าบ่หนาวบ่ไปคนเดียวระวังเด้อ
อือหือนี่ก็ของ
มึงก็เบิ่งไง
ปลาซิวยังบ่
เรื่อง
สิไปสอน
ชื่ออย่างไร
มื้ออื่นสิพาตำรวจไปสอนดอก ตอนบ่ได้บ้านใดแม่นบ่เจ้าอะ
ว่านว่าว่านงมเอางมเอา
นั่นแหละคันแม่นคันแม่นสอนเจ้าสอนบ่ได้แม่นบ่
อืม
อืม
บอกจมกินอยู่คุณ
ไป
อืม
แกงปลาซิวเนาะใส่ผักอีตูไทยนั่นข่อยเก็บมา
เนาะ แกงปลาซิว
อืมต้มส่วนหอนๆกับผ้ากินล่ะดิ
คือจัง
จำบ่ได้
คือจังเฮาซื้อไปกินมื้อนั้นน่ะนะ
อยู่ไสเออ
เพื่อไปหาเห็ดมื้อนั้นน่ะ
อืม
เริ่มพี่น้องมาเลย
มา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  มา
เออจะมาทักทายเสืองามเนาะ
ยายสาวพี่น้อง
อืม ว่าจะไม่เข้าใจเสืองามมาผม อยากได้อีกแล้วกู
ยัง
เป็นเป็นทีมอ่ะ อืม
เริ่มพี่น้องมาดิแซ่บเยี่ยมเยี่ยม
อืม บักแก่
เฮ้ย
อืม
เป็นของแซ่บแล้ว
นี่หยัง
ไม่ใช่
เป็นของแซ่บแล้ว
ไม่ใช่
นี่มันโผล่ขึ้นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะอยู่ใต้ท้อง
เออมันโผล่ขึ้นแล้ว
แม่มันโผล่ขึ้นซื่อๆติเยอะ
ว่าแม่นหายเหรอวะ แกงป่าใส่หยอดอีหุ่ม แต่นี่ละเออเห็นอยู่เนาะ ต้นคลิป
อืม
หนัง
มันหวานเลยเด้อไปหุ่ม
เอาทา
คือตัวเราจะด้วย
ไปหุ่มกับหวานเลยเด้อ
อืม
บ่มันสมดี
ตาทองคือบ่อยากแก้วต้นหอมหลายบ่อยาก
เนาะ
อืม
เวลาเลยบ่อยาก
แปลก
อืมหอม
น้ำมักดอก
หอมมาก หัวแก่
นกเลยแก้วใบมัน
จัดแจงอ่อน
เอ้า
อืม
ไอ้ตัวเราจะด้วย
มันหวานเนาะ
อืม
เคยขึ้นแล้วแซ่บ
มันหุ่ม
จะด้วยคือเฮ็ดให้กินแซ่บลางเทื่อเนาะ
อืมแล้วเฮ็ดแซ่บด้วยแหละ
นะ
อืม
คือมือเก่า
แล้วเฮ็ดบาน
เราใส่ผงชูรสหลายเลย
ๆอืม
แต่แม่เราหลงใส่ผงชูรสเลยมันมาจ้า
อืม
ลูกชายไปก่อนนะลูก
นั่น
ผู้ใดขากันอยู่ทางไหน
ทำบ่ละเอิญบ่ละยินได้แบบนั้น
อืม
เออ
เกือบล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันจะใครห่างห่าง
ถึงบ่
ถึงหมด
อืม
มันมีเจ้าเพื่อนกับเจ้าขอบตู้เลยเนาะ
เคยเก่าแล้วมันบ่ตาต้อง
อืม
แซ่บเลยพี่น้องแซ่บเลย
เออ อุ้ยแมวเมียอุ้ยอุ้ยแบบนี้ก็มีด้วยแลนพาเฮือนมาเลย
แม่คุณยายเลย
อืม มานี่
มันหิวข้าวมันอยากกินข้าวน้ำ
พักมาเฮ็ดบ่
แล้วไปเจอเฮือนสองมาครับ
สดน้ำมอนก็อยู่กันเลย
เดี๋ยวน้ำมันมีอยู่นั่นเว้ย เดี๋ยวก็ไม่ต้องกินที่เราเต้าที่ละบัดนี้
ตืมให้มัน ตืมน้ำไปให้มัน
ฮะ
เออเทไปให้มัน
อืม
ไอ้ ป้าไปหลักวานทีเดียวนี่
รางวัลผู้เดียวกันเลยต้นใหญ่อยู่นะ
อืม
เจ้าของเจ้าของสระ
เอ้า ใส่
เจ้าของสระคักๆเลยตัวใหญ่
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาที่ไว้หุ่นขึ้นมากันชอบที่นึงอ่ะ
อืม
ตะท่องบ่มักจะปลาเค็มเลยเนาะ
หืม
มันเน่านะ มันบ่คือปลาทะเลแมันบ่
ขนาดสีสดเนี่ยนี่สูสูสีสมเนี่ยยังนั่งอึมครึมเนาะ
อืมขึ้นมา
อืม
มันคือตามเขาได้
มีสีดำถือบ่
มันเปื่อยไปเลยเนาะตะท่อง
เอาตัวได้บ่
แต่บ่พอเกลือก็โอเลยนะ
บ่ บ่คือสีสาวเจยเลยสีสมไปเลยนี่มันเมียนี่แต่ว่าคันกังเว้นคือสีสดอยู่ถ้าเบิ่งมื้ออื่นคลิป ถ้าเบิ่งคลิปมื้ออื่น หากินหาอย่างมื้ออื่นสีสดบ่
คลิปนี้ก็สดคือเก่าหั่นล่ะ
อืมอืมบ่นี่อืม เอามือมือมันจะโดดคนดำแต่ทองคนดำบ่
บ่แล้วคนขาวตัว ก็คลิปนี้เลยมันสด
เนี่ยโคงามเลยก็จะนี่นี่งามงามขาวเลยนี่
แม่นงามขาว
หน้าก็ขาว เสื้อก็งาม
ขาเด้ ขาเด้ท่านมัน
ขาวกับขาว
ขาวก็ขาว
เบิ่งติล่ะเปื้อนจ้อยเสื้อ
เปิดบ่เป็นหยังเปิดเปียก แล้วก็แห้ง
มันขาวน้ำข้อบ่ ข้อมันดำ
กินดิล่ะ กินเลย อย่าให้มันเย็น
เขากินกับซอสมะเขือเทศ
เออนั่นแหละทอดบะเขือเทศอยู่หั่นน่ะ
มันจังตัดกัน ไว้บ้านเรา
อ่ะสำนี้แหละค่ะพี่น้องกินข้าวแลงร่วมกันกับบน บนเห็ดเพืองบนเห็ดพาง ต้ม
ฟาง
ต้มปลาคอฝีมือตาโดยไปเพียงสำนี้แหละค่ะพี่น้องเห็นหน้าเห็นตากันครบทีมเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าบัง
เอ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
คนบักอย่างไง
รักนะจุ๊บจุ๊บ
พอกันมืออื่นครับผม
พอกันคลิปถือเสียม